ช็อกซ้ำพลอยถูกออกหมายจับ ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะได้เจอ สืบเนื่องจากนักแสดงสาวพลอยชิดจันทร์ทำคลิปบุกบ้านราคา ยี่สิบ ล้าน แชร์ประสบการณ์จริง โดยชี้ให้ดูจุดบกพร่องบ้านรั่ว เชื้อราขึ้น จนต้องซ่อมแล้วซ่อมเล่า ผ่านช่อง YouTube มัมมี่ชิดจันทร์ต่อมาคลิปดังกล่าวก็ถูกลบออกไป วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกสาม ที่ผ่านมาสาวพลอยได้โพสต์หมายเรียกจากศาลที่ถูกฟ้องเรียกค่าเสียหาย ห้าสิบ ล้านบาท เผยว่ามีคำสั่งจากศาลพลอยได้ระงับการเผยแพร่วิดีโอคลิปบุกพาไปดูบ้าน ยี่สิบ ล้านที่ซื้อไว้ อี พี สิบหก รายการหลังบ้านพลอยใน channel YouTube มัมมี่ชิดจันทร์ที่ได้โพสต์คลิปแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งที่เราเจอแบบจริงๆ เรื่องทั้งหมดในคลิปเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับบ้านของเรา ล่าสุดวันที่ สามสิบ ตุลาคม หกสาม เธอได้โพสต์อีกครั้งในกรณีข้างต้น แต่รอบนี้ทำเธอช็อกหนักกว่าเก่า เมื่อถูกออกหมายจับโดยระบุว่าทางทนายเพิ่งส่งมาให้ดูเมื่อวาน ขอออกหมายจับกันเลยเหรอ ตามหลักกฎหมายการปิดหมายของศาลจะต้องพ้นกำหนดเวลา สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันปิดหมายศาลจึงจะถือว่ามีผลตามกฎหมาย นี่ได้แค่ สี่ วัน การปิดหมายศาลยังไม่มีผล ขอออกหมายจับเรา กรณีนี้ทางศาลที่เคารพได้ยกคำร้องไปแล้ว ขอบคุณความยุติธรรม ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตถือเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ของเรา อุทาหรณ์บันทึกไว้สอนลูก เราเป็นแม่คนอ่านหมายแล้วยิ่งใจหายสุดๆคำว่าหมายจับก็ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะได้เจอ แม่จะทำสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องจะสู้ต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ ดอท คอม ด้วยค่ะ